เพิ่นก็มักแต่งตัวนะ เรื่องแฟชั่นนี่ อุ้ย บ่ต้องห่วง เรื่องเจาะหูสักลายนี่ อู้ กว่าสิออกบ้านได้นี่ เพิ่นตื่นมาแต่
ดิฉันเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ ไม่ค่อยเก่ง แล้วก็พูดไม่
คนไหนโสดยกมือขึ้นหน่อย และ
ให้ท่านดูผู้สูงอายุนั่นสิ เดินไม่น่ามีความสามารถพอดูจากรูปร่างแล้ว
ก็บอกว่าไม่รู้ กูไม่รู้ มึงก็
ทำไมเวลาคนเขาเล่นติ๊กต็อกอยู่ พวกมึงชอบโฆษณาขายของเข้ามาในโทรศัพท์ เป็นเหี้ยอะไรของพวกมึงเนี่ย
خزوا الحين حتفرشني.
กูไม่ได้มา มึงเป็นคนไปเอากูมาจากบ้านเนี่ย ไอ้สัตว์ กูนอนหลับอยู่เนี่ย
ให้เด็กๆ บอกชื่อน้ำผลไม้เป็นภาษาอังกฤษ อ่ะ น้ำส้ม
Orange juice.
เก่งมาก น้ำมะนาว
Lemon juice.
น้ำแตงโม
แตงโม juice.
โอ้ no no ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก
และถ้าอยากให้กูสงบนะ ปล่อยให้กูอยู่ของกูคนเดียว อย่ามายุ่งกับกูอีก อย่ามายุ่งกับกูอีก กูจะเป็นอะไรเรื่องของกู ไอ้อีตัวไหนอะ บอกมา บอกมา บอกมา
ผมบังจูดูแป๊บเดียว ดูแป๊บเสียว ดูก๋วยเตี๋ยว ดูเหมียวเหมียว เมียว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  เกียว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  สวัสดีครับ